สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเตรียมความพร้อมกันนะครับในวิชาของคณิตศาสตร์นะครับสิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับคือเรื่องของพีชคณิตนะครับ ในพีชคณิตนั้นนะครับจะประกอบด้วย3หัวเรื่องนะครับที่เราจะเรียนกันนะครับระบบที่1ตัวที่1ระบบจำนวนเต็มนะครับตัวที่2สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นะครับแล้วก็อสมการ มาดูกันนะครับในเรื่องของตัวที่1นะครับในเรื่องของระบบจำนวนเต็ม ระบบจำนวนเต็มนั้นนะครับเราจะพูดกันอยู่ทั้งหมด8ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1ประเภทจำนวนเต็มนะครับส่วนที่2นะครับในเรื่องของเส้นจำนวน ส่วนที่3ในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนเต็มครับค่าสมบูรณ์นะครับจำนวนตรงข้าม การบวกการลบการคูณการหารคุณสมบัติของการจำนวนเต็มและคุณสมบัติของ0กับ1นะครับ ในตัวแรกเลยนะครับเราจะมาดูเรื่องของประเภทจำนวนเต็มก่อน ประเภทจำนวนเต็มนั้นนะครับก็มีอยู่3ประเภทด้วยกัน เรามีจำนวนเต็มบวกเต็มศูนย์แล้วก็เต็มลบ ตัวเต็มบวกนั้นคือจำนวนที่มีค่ามากกว่าศูนย์ ถ้าเราเทียบนะครับก็คืออยู่ทางด้านขวามือของเส้นจำนวน แล้วก็มีศูนย์นะครับอยู่ตรงกลางระหว่างค่าบวกและค่าลบนะครับแล้วก็จำนวนเต็มลบคือค่าที่มีค่าน้อยกว่าเลขศูนย์นั่นเองซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ด้านซ้ายมือ เรามาดูตามเส้นของจำนวนนะครับ เส้นจำนวนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าจำนวนเต็มนะครับถ้าดูตามแกนของเส้นจำนวนนะครับจะมีค่าศูนย์ตรงกลางนะครับและด้านซ้ายมือนั้นเป็นค่าติดลบนะครับหรือค่าลบนั่นเองด้านขวามือจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ ซึ่งเส้นจำนวนตัวนี้นะครับสังเกตว่าได้มีหัวลูกศรนะครับไปทางซ้ายและขวามือนั่นหมายความว่าเราสามารถ ไปได้เรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าลบหรือค่าบวกก็ตาม ด้านซ้ายมือมีค่าน้อยนะยิ่งลบมากเท่าไหร่มีค่าน้อยมากเท่านั้น ด้านขวามือเป็นค่าบวกเช่นเดียวกันถ้าตัวเลขมีค่าสูงเท่าไหร่ก็มีค่ามากเท่านั้นนะครับ ในส่วนการเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะครับในการเปรียบเทียบนั้นอย่างที่บอกไปแล้วว่าจำนวนที่อยู่ด้านขวามือ ยิ่งมีค่าตัวเลขมากเท่าไหร่ก็มีค่ามากเท่านั้นและถ้าตัวเลขนั้นไปทางด้านซ้ายเมื่อไหร่นะครับก็มีค่าน้อยมากขึ้นเท่านั้นนะครับสัญลักษณ์เราทำการเปรียบเทียบก็จะมีเครื่องหมายตัวนี้นะครับเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเช่น1น้อยกว่า3นะครับ1น้อยกว่า3เราสามารถเขียนเป็น1น้อยกว่า3เป็นต้นนะครับจะเท่ากับนะครับเครื่องหมายเท่ากับเช่น1เท่ากับ x เราสามารถเขียนเป็น1เท่ากับ x หรือ x เท่ากับ1ก็ได้นะครับมีความหมายเท่ากัน แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าสังเกตนะครับเครื่องหมายมากกว่าจะมีด้านแหลมอยู่ด้านขวามือนะครับเช่นลบ1มีค่ามากกว่าลบ3นะครับเราก็สามารถเขียนได้ว่าเป็นลบ1มากกว่าลบ3นั่นเอง ค่าสมบูรณ์นะครับค่าสมบูรณ์คือค่าของผลต่าง ระหว่างจำนวนนับใดๆกับเลขศูนย์นะครับโดยใช้สัญลักษณ์นะครับเส้นตรง2เส้นนะครับเป็นตัวบอกค่าสมบูรณ์นะครับโดยตรงกลางนั้นเราเขียนค่าตัวเลขลงไปนะครับ ตัวเลขเหล่านั้นนะครับเราจะไม่คิดขนาดนะครับเราคิดแต่ขนาดเดียวโดยไม่นับเครื่องหมายเพราะนั้นลบ3กับ3มีค่าเท่ากันในเรื่องของค่าสมบูรณ์ตัวอย่างเช่น ค่าสมบูรณ์ของ5นะครับคือ5หรือสังเกตครับค่าสมบูรณ์คือเราขีดเส้นตรงคร่อมเลข5ลงไปเราคิดแค่ขนาดไม่คิดเครื่องหมายดังนั้นตอบ5นะครับลบเช่นเดียวกันค่าสมบูรณ์ของลบ10นะครับเราคิดแค่ขนาดดังนั้นเราตอบ10ไม่เอาเครื่องหมายลบนะครับนั่นคือค่าสมบูรณ์ ต่อไปจำนวนตรงข้ามนะครับจำนวนตรงข้ามคือจำนวนที่อยู่ด้านตรงข้ามของจำนวนกับเลขเหล่านั้นนะครับเช่นเดียวกันดูขนาดเท่ากันนะครับเครื่องหมายต่างกันเช่นจำนวนข้ามของ2นะจำนวนข้ามของ2นะครับเมื่อกี้บอกว่าเราดูเฉพาะแค่ขนาดแต่ว่าเลขของมันคือเลข2เหมือนกันแต่เป็นเครื่องหมายตรงข้ามก็คือลบ2นั่นเอง จำนวนตรงข้ามของลบ5คือ5จำนวนข้ามของ a ซึ่ง a ค่าใดๆนะครับก็คือลบ a นะครับเช่นเดียวกันนะครับสังเกตนะฮะลบ5เราได้ค่าคือ5หรือ a แล้วก็ข้างเครื่องหมายตรงข้ามนะครับจำนวนข้ามของลบ a เช่นเดียวกันตอบ a นะครับซึ่งสามารถอธิบายได้ว่าลบของลบนะครับลบของลบ a ก็คือ a นั่นเองนะครับเราเรียกว่าจำนวนตรงข้ามนะครับ การบวกการลบการคูณและการหารของตัวเลขจำนวนเต็มนะครับเริ่มต้นด้วยที่1ก่อน การบวกนะครับการบวกจำนวนเต็ม กับจำนวนเต็มบวกเหมือนกันนะครับเอาจำนวนเต็มบวกบวกด้วยจำนวนเต็มบวก ให้เรานำค่าสมบูรณ์ ซึ่งคำนวณเฉพาะแค่ขนาดไม่คิดเครื่องหมายนะครับเอาทั้งสองมาบวกกันนะครับออกมาเป็นค่าบวก เช่น3บวก2คิดค่าสมบูรณ์ของ3บวกด้วยค่าสมบูรณ์ของ2ก็คือ3บวก2เท่ากับ5นะครับคำตอบเป็นค่าบวกนะครับ ถ้าเป็นการบวกตัวเลขจำนวนเต็มลบ กับลบ นะบวกลบกับลบนะครับเมื่อกี้บวกกับบวกนี้ลบกับลบ ตัวลบกับลบเช่นเดียวกันใช้ค่าสมบูรณ์ของทั้งสองบวกกัน แต่คำตอบมาเป็นค่าลบ นะครับเพราะเป็นด้านลบนะครับเช่นลบ3บวกลบ2ให้เราเอาค่าสมบูรณ์ของ3นี้นะครับกับค่าสมบูรณ์ของ2มาบวกกันนะครับจะได้เป็น5แต่เครื่องหมายเป็นลบเราจึงออกมาเป็นลบ5นะครับ คราวนี้นอกเหนือจากการบวกกับบวกลบกับลบแล้วยังมีบวกกับลบ ถ้าเราเอาจำนวนเต็มบวกมาบวกกับเต็มลบจะเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ได้คือเราจะเอาค่าสมบูรณ์ของสองมาลบกัน เอาค่าสมบูรณ์นะครับของทั้งสองมาลบกัน คราวนี้ให้เอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งและตัวที่น้อยกว่าตัวลบ นะครับ ส่วนของผลการบวก นั้นนะครับให้ดูว่าค่าตัวลบตัวใด นะหรือค่าตัวเลขตัวใดมีค่าสูงกว่าให้เอาเครื่องหมายตามนั้นนะครับเช่น3บวกลบ2สังเกตนะครับเรามี3ตัวหนึ่งกับ2ตัวหนึ่งนะครับให้เอาค่าสมบูรณ์ของ2ตัว นะครับมาลบกันแต่นะครับเพราะว่าเลข3สูงกว่า ดังนั้นเราเอา3ตั้ง ลบด้วย2เท่ากับ1และสังเกตนะครับ3ตัวนี้ใน3ตัวนี้นะครับมีค่ามากกว่าซึ่งมีค่าเป็นค่าบวกดังนั้นจึงตอบนะครับ เป็น 1แต่ในกรณีที่เป็นลบ3บวก2เราก็เหมือนเดิมเอาค่าสมบูรณ์ของ3มาลบกับค่าสมบูรณ์ของ2ได้1เหมือนกันแต่สังเกตนะครับเครื่องหมายนะเครื่องหมายอยู่ที่ตัวเลข3เป็นค่าลบ ดังนั้นจึงตอบลบ1นะครับ ตัวไปเป็นการลบจำนวนเต็มนักเรียนพอเข้าใจการบวกแล้วนะคราวนี้มาเป็นการลบบ้างนะครับ การลบนะครับของจำนวนเต็มทำได้โดยการเปลี่ยนจากลบเป็นบวก เปลี่ยนจากลบเป็นบวกนะครับแล้วก็ทำเดิมนะครับเช่น3ลบ2ก็มีความหมายคือ3บวกลบ2ทีกลับเข้าไปเรื่องการบวก การบวกบอกว่าให้เราเอาค่าสมบูรณ์ของ2ตัวเลขนะครับมาลบกันถูกไหมมาลบกันดังนั้น3ลบกับ2เท่ากับ1แต่เครื่องหมายของเราคือเลข3คำตอบคือบวก1นะครับ การคูณของจำนวนเต็มมันมีเครื่องหมายหลายตัวนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเครื่องหมายของตัวเลขเหล่านั้นเป็นอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าตัวแรกเป็นบวกตัวที่2เป็นบวกมาคูณกันผลจะได้ค่าบวก ถ้าตัวแรกที่1เป็นลบไก่ตัวนึงเป็นลบมาคูณกันจะได้ค่าบวก ถ้าเป็นบวกคูณกับลบจะได้ค่าลบ นะถ้าเป็นลบคูณกับบวกได้ค่าลบ ตรงส่วนนี้นักศึกษาต้องจำนะครับจำว่าบวกกับบวกเป็นบวกลบกับลบมาคูณกันได้บวกถ้าเครื่องหมายตรงข้ามกันได้ค่าลบนะครับตัวอย่างเช่นลบ1คูณกับลบ1นะครับซึ่งได้ลบกับลบนะฮะตรงนี้นะฮะลบกับลบผลตอบมาเป็นค่าบวก ดังนั้น1คูณ1ได้1ออกเป็นค่าบวกนะครับ หรือลบ1คูณกับลบ1คูณกับลบ1สังเกตนะครับมี3ตัวด้วยกันที่เป็นค่าลบ คู่นี้ลบ1กับลบ1ได้1ถูกไหมครับจากเส้นข้างบนสมการบนนะครับได้1นั่นคือหมายว่า1คูณกับลบ1ถ้า1คูณกับลบ1สังเกตตกข้อสมการที่3ค่าบวกคูณกับค่าลบ ดังนั้นคำตอบมาจะเป็นค่าลบ ซึ่งได้ว่า1คูณกับลบ1ได้เป็นลบ1นั่นเอง โอเคพอเข้าใจนะครับ ต่อนะครับ การหาร การหารคล้ายๆการบวก สังเกตนะครับคล้ายๆการบวกคือ บวกหารบวกได้บวก ลบหารลบได้บวก และเช่นกันเครื่องหมายตรงข้าม บวกหารลบหรือเป็นลบหารบวกก็ตามได้เครื่องหมายลบนะครับ ตัวอย่างเช่น -1 หาร -1 -1กับ -1ครับลบกับลบ นะครับตกใน2นี้นะครับลบหารลบผลที่ได้มาเป็นค่าบวก ดังนั้น1คูณ1ได้อะไรนะ1หาร1ได้1ถูกไหม โทษนะครับ1หาร1นะครับ1หาร1ได้1สังเกตดูต่อไปเครื่องหมายนะครับเป็นค่าบวกดังนั้นเราได้เป็นบวก1นะครับ การสับที่คราวนี้ปัจจุบันเรื่องการสับที่นะครับการสับที่นั้นเราจะทำต่อเมื่อ มีจำนวนเต็ม2จำนวนนะครับมาบวกกันหรือคูณกันนะครับเราสามารถทำได้สับที่ได้ โดยที่ผลลัพธ์นั้นยังมีค่าเท่าเดิมตัวเลขการสับที่นะครับตัวอย่างเช่นนะครับ a บวก b มีค่าเท่ากับ b บวก a สังเกตนะฮะ a กับ b สับที่กันนะครับเครื่องหมายบวกเหมือนกันนะครับหรือจะเป็น a คูณ b นะครับมีค่าเท่ากับ b คูณ a ครับสังเกตครับเช่นเดียวกันนะฮะ a กับ b สับที่กันนะครับยังมีค่าเท่าเดิม เช่นนะครับโดยที่ a กับ b นะครับเป็นค่าใดๆจะเป็นบวกเป็นลบก็ได้นะครับได้หมดนะครับตัวอย่างเช่น3บวกลบ2จะมีค่าเท่ากับลบ2บวก3ในสายจำได้ไหมวิธีการบวกเมื่อกี้ลองทำทีฝั่งนะครับ3บวกลบ2ทำยังไง เราเอาค่าสมบูรณ์ขนาดของเลข3มาลบกับค่าสมบูรณ์ของเลข2 3ลบ2เท่ากับ1สังเกตเครื่องหมายสูงสุดนะครับของเราอยู่ที่3คำตอบคือค่าบวกได้บวก1ตัวนะครับโอเคฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เช่นเดิมเอาค่าตัวเลขนะครับสมบูรณ์ของตัวเลขนะครับ2กับ3มาลบกันโดย3ตั้งเพราะ3มากกว่าเอา3ตั้งลบด้วย2เท่ากับ1และสังเกตเครื่องหมายของเลข3มีค่าสูงกว่าคำตอบเป็นค่าบวกเพราะนั้นไม่ว่าเป็น3บวกลบ2ก็จะมีค่าเท่ากับลบ2บวก3เท่ากับ1เหมือนกันนะครับแสดงว่าค่าบวกนี้นะค่าบวกนี้สามารถสับที่ได้ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งลบ2คูณกับ3มีค่าเท่ากับ3คูณ2จริงไหม ลองนะครับเมื่อกี้เรารู้ว่าการคูณของ ตัวเลขที่มีค่าตรงข้ามกันลบกับบวก นะลบกับบวกได้เป็นค่าลบถูกไหมครับโอเคนะครับเราทำไงเอา2คูณ3ได้6นะ2คูณ3ได้6แต่เครื่องหมายเป็นลบได้ลบ6ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้3คูณ2ได้6เครื่องหมายบวกกับลบได้เป็น ลบโอเคครับถูกต้องได้เป็นลบ6นั่นหมายความว่าลบ2คูณ3มีค่าเท่ากับ3คูณลบ2เท่ากับลบ6เท่ากัน นั่นหมายถึงสมมติว่าการบวกและการคูณ มีคุณสมบัติในการสลับที่นะครับสังเกตนะครับ3กับลบ2มีค่าเท่ากับลบ2คูณ3ใช่ไหมครับผลลัพธ์เท่ากันหมดไม่ว่าเป็นการบวกหรือลบก็ตาม เราสามารถจำให้ได้นะครับการบวกกับการคูณมีคุณสมบัติในการสลับที่นะครับ ตัวต่อไปการเปลี่ยนหมู่ คุณสมบัติในการเปลี่ยนหมู่นั้นเช่นเดียวกันจะทำต่อเมื่อเรามีจำนวนเต็ม3จำนวน นะครับ3จำนวนคือจับคู่ใหม่จับหมู่ใหม่นะครับในการคูณนะหรือการบวกก็ตามเราสามารถทำการเปลี่ยนหมู่ได้ โดยสามารถทำคู่แรกหรือคู่หลังก่อนก็ได้นะครับโดยที่ค่าของมันนั้นไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเช่น a บวก b และบวก c สังเกตนะครับเราทำคู่แรกก่อนนะครับ a บวก b ก่อนสังเกตจากวงเล็บนะครับ a บวก b บวก c จะมีค่ากับ a บวกวงเล็บของ b บวก c เราทำ a บวก b ก่อนหรือทำ b บวก c ก่อนนะครับแล้วมาบวกที่เหลือ และถ้าเป็นฝั่งการคูณแล้วก็ a คูณ b ก่อนแล้วคูณ c ทีหลังหรือจะเป็น a คูณกับ b กับ c นะครับผลลัพธ์จะเท่ากัน ลองมาดูนะครับเช่นอะไรบ้างนะครับเช่น1บวก2ทำ1บวก2ก่อนนะครับคูณกับ3แล้วก็บวกกับ3นี่คือเรื่องของการบวกนะครับหรือเราจะเอาเป็น1บวกด้วย2กับ3ก่อนนะครับลองดูซิว่าจริงไหม1บวก2ได้3นะครับบวกกับ3ได้6ลองดูฝั่งนี้บ้างนะครับเราทำคู่หลังก่อน2บวก3ได้5บวก1ได้6นั่นหมายถึง คุณสมบัติการบวก1บวก2บวก3เราจะจับคู่ที่1ก่อนหรือคู่ที่2ก่อนก็ได้ เราเรียกว่าคุณสมบัติในการ เปลี่ยนหมู่นะครับลองดูการคูณ การคูณนะครับเราวงเล็บนะครับ4คูณ2ก่อน แล้วก็คูณด้วย3ไก่ชุดหนึ่งเอา2คูณ3ก่อนแล้วก็คูณด้วย4ลองดูซิว่า2ฝั่งนี้เท่ากันไหมนะครับ4คูณ2ได้8แล้วก็คูณด้วย3ได้24นะครับฝั่งนี้นะครับด้านขวามือ2คูณ3ได้6 6คูณ4 6 4ได้24นะครับแสดงว่าฝั่งด้านซ้ายมือเท่ากับขวามือเท่ากับ24เช่นเดียวกัน นั่นหมายถึงการบวกและการคูณ เราสามารถเปลี่ยนหมู่ได้โดยที่ค่าของมันยังเหมือนเดิมสังเกตนะครับเราไม่ได้สลับที่กันนะครับเราแค่จับคู่ใหม่ นะครับตัวเลข1 2 3ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนตำแหน่ง เราเพียงแค่วงเล็บนะครับวงเล็บหน้าก่อนหรือวงเล็บหลังก่อนในการทำงานเช่นเดียวกันตัวเลขล่างนะครับ4 2 3นี่ก็4 2 3เราไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับเราแค่จับหมวดหมู่ในการคำนวณ คุณสมบัติในการแจกแจง เราจะแจกแจงได้ต่อเมื่อเรามีการคูณกับวงเล็บ นะครับเราเอาจำนวนเต็มไปคูณกับวงเล็บนะครับซึ่งในนั้นจะเป็นการบวกการลบหรือต่างๆนะครับอยู่ในนั้นอยู่นะครับเราสามารถทำการแจกแจงจำนวนเต็มที่อยู่ข้างนอกนะครับคูณเข้าไปกับทุกจำนวน ที่อยู่ในวงเล็บตัวอย่างเช่นนะครับ a คูณ b บวก4นะครับเราจะเอา a นะครับกระจายเข้าไปนะครับแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะครับก็กลายเป็น a คูณ b กับ a คูณกับ c และเครื่องหมายของมันคือเครื่องหมายบวกนะครับเราเอา a คูณ b ก่อนแล้วก็บวกกับ a คูณ c นะครับ และสังเกตนะครับพจน์นี้นะมีวงเล็บ b บวก c แล้วก็คูณด้วย a เราแจกแจงโดยการเอา a คูณกับทุกจำนวนที่อยู่ในวงเล็บนะครับก็กลายเป็นเอา a คูณกับ b boy นะครับแล้วบวกด้วย a คูณกับ c นะครับเนื่องจากนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะครับก็ได้เป็น b คูณ a บวกกับ c คูณ a นะครับโดยการเอาตัว a นั้นกระจายเข้าไปนะครับแจกแจงเข้าไปในทุกพจน์ ของในวงเล็บนะครับ ตัวอย่างเช่น เราลบมีลบ3ลบ3คูณกับวงเล็บนะนี่คือวงเล็บนะครับลบ3คูณวงเล็บมี5บวก2ในวงเล็บเราทำคือเอาลบ3กับแจกแจงเข้าไปนะครับแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนี้นะครับให้กับทุกตัวทุกพจน์ในพจน์ที่2นะครับลบ3คูณกับ5นะครับจะลบ3คูณ5บวกนะเครื่องหมายบวกนะครับบวกลบ3คูณกับ2ได้ก่อนนี้นะครับพจน์ที่2เพราะนั้นพจน์ที่1นี่ได้เป็นลบ3คูณ5ได้เท่ากับอะไรสังเกตนะฮะจำได้ไหมการคูณเมื่อกี้เครื่องหมายตรงข้ามกัน ลบกับบวก ลบกับบวกคูณกันได้ค่าลบนะครับเพราะนั้นลบ3คูณลบ5ได้เป็นลบ15บวกด้วย3คูณ2ได้เป็น6เครื่องหมายลบ เป็นลบ15ลบบวกด้วยลบ6เพราะนั้นลบบวกด้วยลบ ได้เป็นลบ21นะครับลบ16บวกด้วยลบ5เป็นลบ21นั่นเอง คุณสมบัติของ0และคุณสมบัติของ1นะครับ ในส่วนของ0และ1นั้นเราต้องเข้าใจนะครับกระบวนการในการบวกหรือการลบหรือการคูณต่างๆของสมบัติของเลข0และเลข1คุณสมบัติของ0มีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าเป็นคุณสมบัติของการบวกในทางการบวกนะครับเช่น a บวกด้วย0นะ a บวก0จะมีค่าเท่ากับ0บวก a หรือมีค่าเท่ากับ a เมื่อ a นั้นเป็นจำนวนใดอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าเป็นบวกเป็นลบเป็นศูนย์ต่างๆได้หมดเพราะนั้น a บวก0ก็เท่า0บวก a เท่ากับค่า a นั่นเองนะครับ ไป2 a คูณ0นะคุณประกันคูณนะครับ a คูณ0เท่ากับ0คูณ a เท่ากับ0เมื่อ a นั้นเป็นจำนวนใด อะไรก็ได้นะครับได้0เช่นเดียวกัน0หาร a นะ0หาร a เท่ากับ0ต่อเมื่ออันนี้สำคัญนะครับต่อเมื่อ a ต้องไม่เป็น0 0หาร0หาค่าไม่ได้นะครับต้องระวังนะครับ a ห้ามเป็น0นะครับไม่งั้นจะหาค่าไม่ได้ทันทีแต่ a เป็นค่าอะไรก็ได้เป็นบวกเป็นลบได้หมดนะครับยกเว้น0ตัวเดียวนะครับ a คูณ b a คูณ b นี่เท่ากับ0แสดงว่าอะไรแสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0นะสังเกตจากข้อ2กฎข้อ2นะครับ a คูณ0เท่ากับ0คูณ a เท่ากับ0นั่นหมายถึงถ้าผมปิดตรงกลาง a คูณ0เท่ากับ0หรือ0คูณ a เท่ากับ0นั่นหมายถึงข้อนี้ไม่ a ก็ b ตัวใดตัวหนึ่งจะเป็น0นะครับ0คูณ b ได้0หรือ a คูณ0ได้0คือไม่ตัวเดียวหนึ่งจะ a เป็น0ก็ได้ b เป็น0ก็ได้นะครับได้ค่า0เท่ากันจากข้อ2นะครับ คุณสมบัติของ1นะครับ ถ้าเราแทนค่า a เป็นจำนวนใดๆอะไรก็ได้นะครับ a คูณ1จะมีกับ1คูณ a เท่ากันไหมครับ a คูณ1เท่ากับ1คูณ a เพราะเรามีคุณสมบัติในการสลับที่ยังจำได้นะการบวกการคูณมีคุณสมบัติในการสลับที่และมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนหมู่ ดังนั้น a คูณ1เท่ากับ1คูณ a เพราะเรามีคุณสมบัติในการสลับที่นะครับ a คูณ1เท่ากับ1คูณ a เท่ากับ a นะครับอีกข้อหนึ่ง a หาร1เท่ากับ a นะครับ a หาร1เท่ากับ a เมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆถามว่าเป็น0ได้ไหมได้0 0หาร1ได้0นะครับก็คือ a นั่นเองถ้าเราแทน a ด้วย1 1 1หาร1ได้1ถ้าแทน a ด้วย2 2หาร1ก็ได้2ถ้าแทน a ด้วย0 0หาร1ได้0จากกฎเมื่อกี้นะครับ โอเคมี คาดว่านะครับคาดว่านักศึกษาคงพอเข้าใจนะครับในเรื่องของจำนวนเต็มบ้างพอสมควรนะครับไว้พบกันใหม่นะครับในเรื่องต่อไปขอบคุณครับ